พู้น ม่วนเป็นม่วน <laughs> ม่วนเป็นม่วน สวัสดีสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อุ๊ย ว่าสิมานับเงินจั๊วะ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 โชว์อยู่ <laughs> กะว่าสิไปเอาเน้นเน้น เออ ไปเอาเน้นเน้น ไปเอาเน้นเน้น <laughs> กลับไปได้เสียเน้นเน้น <laughs> อีแคะแขวแมง เออ อีแคะแขวแมงประกาศไว้เด้ เอื้อยอีแคะแขวแมงว่า เออ จะทำเป็น เออ ตัวอย่างว่าซั้น <laughs> กลับโดนซะเอง <laughs> โอ๊ย โอ๊ย <laughs> กลับโดนซะเองนี่นา นี่แหละ นี่แหละ เออ เวรกรรมมีจริง เออ เป็นได เออ หงายเงิบ พลิก <laughs> เออ ก่อนหน้านั้น เออ เป่าประกาศโปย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 ไม่มีเงินนั่นบ่ เอ้ย เดี๋ยวได้รู้จักว่าซั่นว่า เออ ไม่จ่ายเดี๋ยวได้รู้จักว่าซั่น <laughs> พอเป็น พอไปเจอ เออ กลับได้โดนนั่นพลิกว่าซั่นว่า <laughs> เป็นใด ฮะ <laughs> เสียทั้งค่าน้ำมัน เสียทั้งจ้างกัน เออ นอกเครื่องแบบไป เออ คักบ่บาด อืม อีวอกมันเอาเต็มเดะ มันสิได้บ่ได้อีวอกมันเอาโลดเดะอีวอก อืม มันลงทุนไปกับผัวมันพร้อมเนาะ <laughs> รู้จัก รู้จักอีวอกหน่อยไปติล่ะ อีแค่นี้รู้จักนิสัยอีวอกอยู่แล้ว ทุกคนนะ เออ มันรู้จักนิสัยอีวอกดี <laughs> พวกสูน่ะมันมวยถูกคู่กันแล้ว เออ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ เตรียมหาดนตรีเพลงโหยโหยโห พู้นเด้เฮา เออ บ่ธรรมดาเด้ทุกคน เออ จ้อจั้นจ้อจั้นเข้าแล้ว เอ้ย บ่จ้อจั่งใดจ้อเข้ามาจ้อเข้ามา เห็นบ่อีแคะแข้วแมง กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว เห็นบ่ เออ กรรมมันบ่ได้ตกลงไผดอก ก็ยังว่า กรรมอยู่ที่การกระทำนะ อยู่ที่การกระทำของคนแต่ละคนนะ จะบอกไว้ให้ กรรมเร็วกรรมช้าเดี๋ยวก็สนองคือเก่า สนอง สนอง สนองเต็มคาราเบลพู้นล่ะ เออ เป็นได เออ แมงสะดิ้ง สละเรือเลยบ่แมงสะดิ้ง หวาย ทุกคน ทุกคน บอกไว้ตรงนี้เลยนะ นะ ที่เราพูดกันน่ะ น้องเขาไม่ได้เสียสักบาทนะทุกคนนะ กลับเป็นฝ่ายนี้เสียให้นะ เสียให้นายบ้านนะทุกคน <laughs> เออ เป็นได ก็ยังบอกว่างานนี้มีเฮ มีเฮ ก็ยังว่า เออ กะว่าสิไป โอ้ย สิไปเอาเน้นๆ เออ กลับได้เสียเน้นๆ <laughs> เอา เอา ผู้ใดสิเอฟป้ายสีกับพี่เลี้ยงก็เอฟเด้อ เอฟ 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 ไว้ เอฟป้ายอันสีสีไว้เด้อ หัวข้อจั่งใดป้ายนั่นให้เขียนว่าจั่งใด อัน เอฟ ไว้เด้อ เออ ป้ายละบ่แพง ป้ายละบ่แพง นะ เอฟ ไว้ เอฟ ไว้ เนาะ เออ เร็วๆนี้เฮาสิ โอ้ย เฮาสิได้ม่วนเฮิบๆพู้นแหล้ว โอ้ รถแห่อันของวงใดดีพวกเฮา ฮะ รถแห่วงใดดีทุกคน หึ เอาจั่งใดดี <laughs> โอ้ย เออ ม่วนกุ๊บทุกคน เห็นบ่ อีอั่น อีแคะแขวแมง เป็นได เออ ล่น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  ไปเอาเรื่องผู้เฒ่า สุดท้ายเป็นจั่งใด เฮ้อ เฮ้อ อีแขวอัน อีแคะแขวแมง เห็นบ่ แทนที่ว่ารู้ว่าลูกป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย มึงก็บ่ฟ้าวมาเนาะ อืม ยังไปนั่งดื่มได้เซย อาการเป็นจั่งใด คือบ่อั่น ออกมาอธิบายชี้แจงคือตอนไปเดะ <laughs> คือบ่มาชี้แจงแหน่ ฮะ เป็นได อืม ไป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  อืม ยังคิดอีกนะ ยังคิดอีกนะ เออ จะเดินเรื่องต่ออีกเหรอ <laughs> แค่นี้ยังไม่เข็ดอีกบ่ ฮะ เออ อีแคะ อั่น เอื้อยอีแคะแขวแมงบอกว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างว่าซั่นว่า <laughs> ทำเป็นตัวอย่างยังล้มเหลวขนาดนี้ เออ ยังหงายเงิบขนาดนี้ เออ โอ้ย ส่วนสิรายต่อไปสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ สิบ่เงิบกว่าเก่าบ่ อืม ตายแล้ว ขนาดทำเป็นตัวอย่างนั้นเนี่ย เออ เคสตัวอย่างเคสแรกว่าซั่นว่า เคสตัวอย่างเคสแรกยังล้มเหลวขนาดนี้เลย <laughs> มีแต่ม่วนกับมันล่ะพวกเราม่วนกุ๊บ <laughs> โอ้ย ทางอันผู้ซอยก็คงสิหลับแหล้วเนาะ เออ ม่วนกุ๊บม่วนกุ๊บเนาะทุกคนเนาะ เออ เอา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 มื้อนี้ก็อย่าลืม ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลนะทุกคนนะ อย่าลืม ฮัลโหล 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 ตามที่เราได้คุยกันไว้นะ ต้องฮัลโหลนะทุกคนนะ เออ มีหลายๆคนแล้ว เออ บอก ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วนะ ว่าซั่นว่า อุ้ย บ่ธรรมดา ทุกคนนี่สุดยอดเลย ให้ความร่วมมือแบบสุดยอด สุดยอด สุดยอด สุดยอดทุกคน เนาะ ขอความร่วมมือก็คือได้เลยในครั้งนี้ อุ้ย ทุกคนสุดยอด สุดยอด วหนึ่ง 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 เรียกวสอง ฮัลโหล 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 <laughs> ม่วนเป็นม่วนเนาะจ้ะทุกคน ไปก่อน ไปก่อนบาน มาส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวสิมี อืม เดี๋ยวสิมี อื้อ บ่อยากพาก ม่วนเป็นม่วนเนาะ ม่วนเป็นม่วน บ่อยากพากเลยทุกคน <laughs> เออ เอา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 ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวสิบ่ตื่นเต้น <laughs> ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า